นี้เก้าสิบสองล้านเลขหมายมันครึ่งแสนรหัสคุณว่ามันว่างไหมตลาดน่ะ แล้ววันนี้ Topup to Rich มาตรงนี้แล้วถึงบ้านคุณแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณแบ่งตลาดกับ Topup to Rich เท่าไหร่ถูกไหมคะ นั่นคือคุณถ้าคุณเอาคุณก็ได้คุณไม่เอาก็ไม่ไม่มีใครว่าถูกเนาะ ง่ายสุดค่ะ ปัจจุบัน
อืม ครับ แล้วปัจจุบันพี่ทำกี่เดือนนะ
สองเดือน
สองเดือนรับเท่าไหร่แล้วครับ
ทำพฤศจิกา
พฤศจิก
ก็แสนสี่ค่ะ
แสนสี่แค่หนึ่งรหัส
หนึ่งรหัสนะคะ
แสนสี่
ค่ะ ถ้าถ้าสามถ้าเจ็ดก็ เนาะถ้าถ้าถ้าสามนี่เอ้ยถ้าสิบห้านี่ก็คือคุณหน่องเนาะคุณหน่องทำมาสามเดือนเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ประมาณเกือบสามสามสองล้านกว่า
ประมาณ ครับ
คุณหน่อง upline คนเดียวกันหรือเปล่าคะสาย
น่าน่าจะคนเดียวกัน <laughs>
<laughs> ค่ะพอดีวันนั้นคุณหน่องไปแนะนำวันนั้นเราเป็นเครือข่ายมานานเนาะถ้าวันนั้นที่โลตัสอุดรถ้าคุณหน่องบอกว่าวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอพวกคุณนะเหมือนทุกบริษัทเนาะ เราก็จะฟังเฉยๆนะแต่ถ้าแต่วันนั้นคุณหน่องพกเงินไปด้วย <laughs> เนาะในขณะที่คุณหน่อง present งานยี่สิบเอ็ดวันแกทำเปิดหน้าจอออกมาอู้คุณหน่องได้แสนเจ็ดค่าจับคู่ เรา เราอ่ะเราอันนี้เลยค่ะ เราไอ อะไรเขาเรียกอะไร <laughs> เราเราบ้าเลยสติแตกเขาเรียกตายแล้วทำยี่สิบเอ็ดวันแสนเจ็ดเนาะ แล้วคุณหน่องทำยังไงอ่ะสติแตกค่ะคนอุดรสติแตกณวันนี้อุดรคืนชีพ เพราะอะไรเพราะว่าอุดรอ่ะมันทุกบริษัทเขาจะเล็งที่อุดรผู้นำอุดรเยอะขออนุญาตทุกทุกบริษัททุกจังหวัดอาจจะเยอะแต่เราอยู่อุดรเราก็เลยคุยที่อุดรนะคะ เขาบอกว่าณปัจจุบันอุดรเดี๋ยวนี้ ประชุมทีนี่ครั้งละเจ็ดถึงพันนะคะเจ็ดร้อยถึงพันเพราะฉะนั้นอุดรเครือข่ายคืนชีพเลย ช่วงนี้จังหวะนี้ พูดแล้วขน <laughs> คิง นะขนขนลุกนะคะ ค่ะโอ้ค่ะตรงนี้อ่ะมันอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าส่วนแบ่งการตลาดกับท่านประธานท่านจะเอาที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่คุณค่ะ ลงสามลงสามก็เพิ่มได้นะคะ <laughs> ค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะนี่ชื่อ
ผมชื่อน้องอู๊ดครับนี่น้องหมวย
อุ๊ดกับคุณหมวยเนาะคุณอุ๊ดคุณหมวยอันนี้นงนะคะ
นะครับ ครับผม ครับพี่นงนะครับอ่าครับ
ค่ะ ค่ะมีโอกาสถ้าขึ้นไปทางอุดรเราขอชื่อที่อยู่กันเนาะเราจะได้ไปอันนี้มีบ้านก็ไปพักที่โน่นถ้าถ้าถ้ามีองค์กรทางโน้นเพราะว่าเราบอกไม่ได้นะว่าองค์กรเราจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าภูเก็ตเราไม่เคยลงมา ครั้งแรกในชีวิตถูกไหมคะเห็นแต่ในทีวีตายแล้วเครือข่ายถ้าจะไม่ไปมันก็ไม่ได้เงินก็เกิดมาทุกวันบริษัทอื่นมันต้องแบกต้องหามเนี่ยมันไปยากอยู่นะอันนี้นี่เสื้อผ้าเนี่ยค่ะเนี่ยแหละนี่แหละกระเป๋าเสื้อมีแค่นี้ค่ะมาภูเก็ต ง่ายดีเนาะ มาเลยค่ะก็สนุกแล้วก็ยังต่อหาดใหญ่อีก ไหลขึ้นไปแล้วก็ วันที่สิบห้าก็ท่านประธานคงจะมีจัดตั้งแต่เจดรูบี้ แล้วแนะนำแค่สองคนสมมุติคุณเป็นหนึ่งรหัสจริงๆคุณไม่มีตังค์จริงๆอ่ะเนาะวันนี้คุณเข้าทุกตำแหน่งเลยนะในบริษัท เข้าทุกอย่างเลยนะมันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะเอาไหม สักหน่อยก็หิ้วกระเป๋าขึ้นกระเป๋าลงกระเป๋าปงกระเป๋านั่งแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมาก